ทริปยุโรป สิบห้า วัน สี่ ประเทศ วันที่ หนึ่ง เดินทางไปมิวนิก เยอรมนี เราขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ บินด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ เรามาต่อเครื่องที่สนามบินฮามัด ประเทศกาตาร์ และแวะทานข้าวที่เล้าก่อนที่จะขึ้นเครื่องไปยังมิวนิก ประเทศเยอรมนี และแล้วเราก็มาถึงมิวนิก เวลาประมาณบ่ายสองโมง เรานั่งรถไฟตรงไปยังที่พัก ที่มิวนิกเราพักกันที่โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอิน จากนั้นเราก็ขึ้นแทรมเพื่อเดินทางไปยังจุดท่องเที่ยว ที่แรกที่เราไปเป็นตลาดสดกลางแจ้งที่มีอาหารบาวาเรีย ไส้กรอก ชีส ผลไม้ และเบียร์ขาย จากนั้นเราก็เดินทางไปกันต่อที่โบสถ์เซนต์ปีเตอร์ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากที่สุดในมิวนิก พอออกมาจากโบสถ์เราก็จะมาถึงจัตุรัส Marienplatz เป็นจัตุรัสกลางเมืองที่มีศาลาว่าการและนาฬิกาที่สวยและโด่งดังมาก จากนั้นเราก็เดินเล่นกันรอบๆจัตุรัส Marienplatz และแวะทานข้าวกันที่ร้านแถวนั้น จากนั้นก็มาเดินเล่นกันอีกนิดที่ Marienplatz แล้วก็กลับโรงแรม